คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องราวของการแต่งชุดลูกเสือค่ะ จริงๆประเด็นนี้เนี่ยกระทรวงศึกษาธิการเขาก็ได้ออกมาบอกแล้วนะคะว่าเขาไม่ได้มีการบังคับใดๆ คือแต่ละโรงเรียนก็สามารถที่จะใช้วิจารณญาณได้เลยนะ แต่ต้องยอมรับนะคะว่ามันไม่ใช่ทุกโรงเรียนที่มันทำในรูปแบบเดียวกันหมด ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ต้องแต่งแล้วต่อไปเนี้ยใส่แค่ผ้าพันคอ มีแค่ผ้าพันคออย่างเดียวหรือไม่ต้องแต่งเลย เป็นแต่งชุดไปรเวทแล้วไปเรียนลูกเสือ ก็ไม่มีใครออกมาบอกกฎแบบนี้นึกออกไหมคะ มันก็ยังมีบางที่ที่แต่งบางที่ที่ไม่ต้องแต่งหรือบางที่เอาที่สะดวกใจคือมันไม่เหมือนกันน่ะ เราลองนึกถึงเราเป็นเด็กสิ ถ้าเกิดเราเป็นหนึ่งในคนส่วนน้อยที่ไม่ได้แต่งแล้วเพื่อนเขาแต่งกัน มันก็จะรู้สึกแปลกๆเป้าวะ ซึ่งล่าสุดคุณคิงก่อนบ่ายค่ะ เขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า ครอบครัวผมไม่สามารถสนับสนุนให้มีการยกเลิกชุดลูกเสือได้จริงๆ เพราะลูกเสือตรีบุญยิ่งมีพระคุณต่อบ้านเกิดผม ผมเชื่อว่าคนอำเภอเมืองประจวบยังจำลูกเสือตรีบุญยิ่งได้ว่าเขาคือใคร และสร้างประโยชน์ให้กับอำเภอเมืองประจวบไว้อย่างไร ถ้าใครยังไม่รู้ลองไปศึกษาดูแล้วจะรู้คำตอบเอง คุณคิงมองในมุมของประวัติศาสตร์เนาะว่าลูกเสือตรีบุญยิ่งเนี่ยเขาสร้างอะไรเอาไว้บ้าง เขาพิทักษ์ชีพ เขาเสียสละชีพสู้ศึกอย่างไรบ้าง อย่างน้อยๆก็จะได้มีเรื่องเล่า พอคุณคิงโพสต์ไปเนี่ยค่ะก็มีคนมาคอมเมนต์ คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้หมายถึงให้ไม่มีวิชาลูกเสือ เขาหมายถึงชุด เพราะว่าบางคนเนี่ยต้องยอมรับว่าเด็กอ่ะเขาไม่ได้มีกำลังซื้อ ครอบครัวของเขามันต้องมีชุดลูกเสือ ต้องมีชุดนักเรียน ต้องมีชุดพละ คือยูนิฟอร์มมันเยอะ คุณคิงเขาก็เลยตอบกลับไปว่า ก็คือต้องอ่านอย่างมี คือเหมือนกับต้องใช้วิจารณญาณน่ะ แล้วก็ถ้าเกิดจะยกเลิกจริงๆอ่ะ ถ้ามีปัญหาเหล่านี้ให้ไปยกเลิกค่าแป๊ะเจี๊ยะดีไหม อันนั้นน่ะคือการแก้ปัญหาที่ตรงจุด ค่าแป๊ะเจี๊ยะกับค่าชุดลูกเสือ พยายามจะเข้าใจคุณคิงมากเลยอะค่ะ แต่เอาอย่างนี้ เนื้อแท้จริงๆที่เรียนวิชาลูกเสือคืออะไร เราต้องมาตั้งสติตรงนี้ก่อน ยกตัวอย่างนิดเดียวนะ อุ้มมีอีกหนึ่งครอบครัวอยู่ที่ออสเตรีย คือประเทศนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีวิชาลูกเสือ แต่เขามีวิชาให้เด็กเอาตัวรอด เด็กๆทุกคนจะได้เรียนรู้พื้นถิ่นของเขาเลยว่าแต่ละพื้นที่อ่ะมันมีสัตว์อะไรบ้าง งูชนิดนี้อ่ะมีประโยชน์กับธรรมชาตินะ เราไม่ต้องไปฆ่ามันเพราะมันไม่เป็นพิษมันไม่ทำอะไรเรา ถ้าเกิดเด็กเกิดอุบัติเหตุเราจะปฐมพยาบาลอย่างไร มีวิธีการสังเกตอาการของเพื่อนอย่างไรว่าตอนนี้เราต้องวิ่งไปบอกครูแล้วว่าเพื่อนไม่ไหวแล้ว เขาไม่ต้องแต่งชุดลูกเสือก็ได้อ่ะ อันนี้ก็คือไม่เกี่ยวกับแป๊ะเจี๊ยะด้วยอ่ะ ทุกคนคิดว่าไงอะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ล่าสุดโยงไปที่เรื่องค่าโทรศัพท์ด้วยแล้วด้วยนะโอ้งงไปหมดแล้ว